มีเหตุขัดข้องนิดนึงระหว่างทางนะคะ ไปดูที่พักกันดีกว่าค่ะ
ไปดูรถ พวกนี้เนี่ยบุญ บุญบุญ บุญไปดูรถคันพวกนี้ด้วย
ดูหมา
รับทั้งคันค่ะ แล้ว
ลงได้ยังคะ
วัดธรรมกายมินิมิตร วัดเจริญธรรมนิมิตร เยอะ
นี่ครับอ่ะชี้ที่นอนนะครับ ที่นอน
นี่เลยครับที่นอน
ชี้ที่นอน นี่ ที่นอนของผู้ชายครับ โอ้ย
กิฟถุงสีชมพูอยู่ไหน
ห้องผู้หญิงนะครับ นี่ โอ้ย
แฝกร้านดอนส่งแฝกร้านดอน
ถ่ายทำไม
ดูหน้าสดๆของเปิ้ลตอนเช้า
อ่ะเอานี้ออก หนาวมาก
ไม่รู้อะไรเลยอะ
มะเขืออะไรมะเขือหั่น แต่มันเป็นงานของพี่วังไง
เปิดเผยเธอสู่สาธารณชนไม่ได้
ปกติก็แก่อยู่ที่วัง ไอ้เนี่ยไอ้งานพวกเนี้ยทำ
กะเพราหมู สวรรค์
ทัวร์ทำอะไรครับ
โลซัญญาพดทัวผักยาวครับเพ่
โอ้โห ถั่วฝักยาวเนี่ยนะ
โอ้ดูครับกุ้ง เห็นไหมครับ เอาอะไรออกครับ
เป็นซอยที ทำอะไรเนี่ยแครอททำอะไร
แม่ชี เบบี้แครอท
อะไรครับ เมนูนี้
ผัดน้ำมันหอย
โอ้โห
มือเลือดอาบเลยซอย
ใครจะเป็นคนหั่นต้นหอมอ้าวมาแล้ว คนหั่นต้นหอมทำอะไรครับ
ซุปต้นหอมค่ะ
คนนี้ ใบกะเพราทำอะไรครับ
ใบกะเพราอบกรอบสมุนไพร
โอ้ เอามะเขือในออกทำเมนูอะไรครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
มีกุ้ง
เต้าหู้อ่อนมาเต้าหู้อ่อนมา
นวดมะนาวครับ
นวดมะนาวครับ
เราจะทำในเมนู ขอคิดก่อน
<laughs>
อ่ะ มีกระทะไหม
หมดเลย เหลือไม่ได้นะ
โอ้ เชฟไม่ไหวแล้ว เชฟไม่ไหวแล้ว
พริกไม่ไหม้หน่อยนะพริกไม่ไหม้หน่อยหอม
ไม่หรอกมั้งเนาะมีคนแพ้กุ้งเปล่า
ก็ที่เหลือ
ฝนน้ำฝนน้ำฝน
นี่ก็ขอลูก
ผมไม่ใส่อะไรเลย
ใส่น้ำอีกหน่อยก่อน
ปล่อยพริกเขียวไหม
ปากแตก
พอแล้ว
เฮ้ยโรยพริกแกงอะได้
เอาพริกเม็ดใหญ่โรยเพิ่มสามกษัตริย์ ซึ่งมีอยู่ที่หุบเขาหุบเดียวหุบเขาโป่งกระทิงนะครับ
โอ้โห
ตัวหั่นลึกๆด้วยนะ
ว่าเยอะไหมชัวร์
นี่คือเมนูรังสรรค์ของ เราเลอะเทอะนะครับ
ไปเร็วพี่บอส
เชฟเปอร์
น่ากินมากเลยอูมามิ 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 น่ากินมากเลยอูมามิ
ไม่ค่อยอ่อนหวาน ไม่เคยมีคำซึ้งๆนั้นให้กัน แต่ทุกครั้งที่ได้มองตาคู่นั้น ก็อบอุ่นไปทั้งใจ
ต่างคนต่างฝัน สิ่งที่มองมันว่าคนละเส้นทาง แต่เรามีความเข้าใจอยู่ตรงกลางให้ก้าวไป
อาจจะมองคนละมุมก็ไม่เห็นแปลก
อาจขัดแย้งในบางคราวเพื่อให้เรียนรู้
จะทะเลาะกันเพียงใดก็ยังรักอยู่
อาจไม่เคย
จะทำซึ้ง
แต่รักเรา
ก็ลึกซึ้งเกินกว่าใคร ต่างเพียงไหน แค่หัวใจเราเหมือนกันก็พอแล้ว คำว่ารักไม่ต้องมีสักข้อแม้ แค่ใช้ใจใช้หัวใจแค่เท่านั้นเองก็พอใช่ไหม ต่างเพียงไหน ก็ช่วยเติมกันให้เต็มยิ่งกว่าเดิม แค่ได้รู้เรามีกันอยู่เสมอ ทุกๆวันถึงร้ายดีจากวันนี้ไปฉันเองไม่กลัว เมื่อรู้มีเรา
อาจขัดแย้งในบางคราวเพื่อให้เรียนรู้
จะทะเลาะกันเพียงใดก็ยังรักอยู่
อาจไม่เคย
จะทำซึ้ง
แต่รักเรา
ก็ลึกซึ้งเกินกว่าใคร ต่างเพียงไหน แค่หัวใจเราเหมือนกันก็พอแล้ว คำว่ารักไม่ต้องมีสักข้อแม้ แค่ใช้ใจใช้หัวใจแค่เท่านั้นเองก็พอใช่ไหม ต่างเพียงไหน ก็ช่วยเติมกันให้เต็มยิ่งกว่าเดิมแค่ได้รู้เรามีกันอยู่เสมอ ทุกๆวันถึงร้ายดีจากวันนี้ไปฉันเองไม่กลัว ต่างเพียงไหน แค่หัวใจเราเหมือนกันก็พอแล้ว คำว่ารักไม่ต้องมีสักข้อแม้ แค่ใช้ใจใช้หัวใจแค่เท่านั้นเองก็พอใช่ไหม ต่างเพียงไหน ก็ช่วยเติมกันให้เต็มยิ่งกว่าเดิมแค่ได้รู้เรามีกันอยู่เสมอ ทุกๆวันถึงร้ายดีจากวันนี้ไปฉันเองไม่กลัว เมื่อรู้มีเรา
Hey.
อะไรคะ
เจ๊เจ๊เจ๊ดูเจ๊ดิเร็วกิฟถ่ายเจ๊แล้ว
ทำอะไรอ่ะ เจ๊
วิ่งไปดิ
เขาให้น้อยเลยอ่ะ
โอ้ย
ใบอะไรวะ มันใบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกล้องตก
ใบอะไรอ่ะ
เอาไป เอาเลยทั้งนั้น เขามาทำไมกัน
เฮ้ยกูดูแลนี่ว่า
เมียบอสเป็นไรอ่ะ กี่รอบ
ไปแล้วอ่ะ
บุษบากับดีดอนหายไปนะคะบุษบาแอบขี้อยู่ข้างบน อันนา
ไป
ขนมจีนเปล่า
กินอ่ะ
มึงกินขนมจีนรอบหลังป่ะ
ไก่ต้มปลา กิน
กินขนมจีนรอบหลังเปล่า
ตอนเช้า
กินขนมจีนรอบหลังหรือเปล่า
ตอนเช้า
สัมภาษณ์สดค่ะ
อ๋อมึงกินขนมจีนตอนเช้าดีกว่ามันเสียหรือเปล่า
ที่มึงกินที่กูเรียกมึงกินนะมึงไม่กินอ่ะ
มึงเสียมันเสียหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมพวกนี้ไม่ถ่ายอ่ะ พวกเล็กอ่ะ ท้องไม่เหมือนกัน
ดีดอนทำอะไรอยู่ข้างบนคะเมื่อสักครู่
ห้องน้ำแม่งสวยมากแล้วก็เข้าไปสองคนอะวังเวงได้ใจ
แล้วบุษบาทำอะไรอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
นี่
หัวหอ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเช็ดตูดยัง
Ooh, yeah. เธอก็รู้ดีโลกกว้างใหญ่ บนถนนมีเราอยู่ใช่ไหม เปิดเป็นสายกว้างไกลทอดยาว นั่นขอบฟ้า อยู่ตรงหน้าให้เรามุ่งไป แต่งเติมแต้มด้วยความสดใส ด้วยรอยยิ้มมากมายของเธอ โอ้ มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on. โอ้ทุกวันมันช่างมีความสุขแค่เราลืมเรื่องทุกข์สนุกสนุกกันไป ทุกๆเช้าเป็นเหมือนเช้าวันใหม่ถ้าอยากให้โลกสดใสแค่ส่งรอยยิ้มให้กันชวนเธอร้องเป็นเพลงชวนเธอมานั่งดีดปุ๊กชวนเธอออกเดินทางเธอจะได้ลืมความทุกข์โลกใบนี้มีแต่ความสนุกอยากให้เธอมีความสุขเวลาที่เธอเดินไป โอ้ เด โอ้เด มีดอกไม้ อยู่ตรงข้างทางรอให้เราชื่นชม แค่เราพร้อมเดินไปด้วยกัน สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย มีเธอเดินก้าวไป โอ้โอ้แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Smile, pass it on สนุกเพลินๆก็เดินถึงจุดหมาย Yeah, yeah มีเธอเดินก้าวไป แค่เพียงสองเรานั้นมีรอยยิ้มก็คงเดินได้สบาย Yeah, Smile, pass it on. Yeah, yeah, ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, ooh, ooh.